รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 6 แถลงข่าวจับกุม 2 ผู้ต้องหาชิงทรัพย์นักท่องเที่ยวชาวจีน พันตำรวจเอกฤชากร จรเจนวุฒิรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 6 แถลงจับกุมผู้ต้องหา 2 คน คือนายเอกพล สังทุ่งอายุ 33 ปี และนายจงลักษณ์สารพัฒน์อายุ 36 ปี พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีแดงขาว หมายเลขทะเบียน 1 กไก่คควาย 5044 101 รถยนต์ 3 ล้อสาธารณะหมายเลขทะเบียนสเสือขอไข่ 658 กทม กระเป๋าสะพายยี่ห้อหลุยส์วิกตอง 1 ใบ จำนวนเงินสด 1,050 บาท และอื่นๆ อีกหลายรายการ โดยจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ที่บริเวณถนนรางน้ำและซอยเพชรบุรี 2 เหตุเกิดเมื่อวันที่ 7 กันยายน ผู้ต้องหาขับขี่รถจักรยานยนต์มาประกบนักท่องเที่ยวชาวจีน 2 คน บริเวณซอยข้าวสาร และได้กระชากกระเป๋าสะพายไป ผู้ต้องหาสารภาพเคยก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้ว 2 ครั้ง ตำรวจจึงควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไป